สวัสดีครับ ชาว Unlock Easy Money ทุกคน คุณเคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิดทางการเงิน รายได้ไม่พอใช้หนี้สินพอกพูนจนแทบมองไม่เห็นทางออก วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะมาจุดประกายความหวังให้กับทุกคนครับ เรื่องราวของคนที่เคยคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย แต่กลับพลิกชีวิตจากงานฝีมือเล็ก ๆ ที่ใครก็มองข้าม ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงวิธีการสร้างรายได้แบบสุดปัง ด้วยเวิร์กช็อปงานฝีมือ ที่จะเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาสทางการเงินที่คาดไม่ถึง ใครจะไปคิดว่าแค่หยิบจับวัสดุรอบตัวมาสร้างสรรค์ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่ารอช้า มาร่วมปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณไปพร้อมกัน ช่อง Unlock Easy Money แห่งนี้แหละครับ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความลับของเงินทองให้คุณ เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่มีนา สาววัยทำงานคนหนึ่ง เธอทำงานหนักทุกวันเหมือนคนอื่นๆ แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ เงินเดือนที่ได้มาก็แทบไม่เคยพอชนเดือน ค่าเช่าห้อง ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆ ดูเหมือนจะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ มีนาเคยมีความฝันอยากมีชีวิตที่มั่นคง อยากให้พ่อแม่สบาย แต่ทุกวันนี้เธอต้องเผชิญกับกองบิลที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะตัวเล็กๆ ในห้องเช่าแคบๆของเธอ แสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟดวงเก่า สะท้อนแววตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และความสิ้นหวังในตัวเธอเอง ทุกคืนก่อนนอนจะนั่งนับเงินที่เหลืออยู่ พร้อมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อไหร่ชีวิตฉันจะดีขึ้นนะ เธอพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงท้อแท้ มีนาเคยพยายามหางานเสริมหลายอย่าง ทั้งรับจ้างทำงานออนไลน์ หรือแม้แต่ลองขายของเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่ง ลงไปในหลุมดำที่ไม่มีวันสิ้นสุด วันหนึ่ง ในขณะที่กำลังถ่ายหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเหม่อลอย มีนาบังเอิญไปเห็นโฆษณาเล็กๆ อันหนึ่งในกลุ่ม Facebook ที่เธอติดตามอยู่ มันเป็นโฆษณาเวิร์กช็อปสอนทำเครื่องประดับแฮนด์เมด ภาพในโฆษณาเป็นเครื่องประดับสวยงาม สีสันสดใส มีนาที่กำลังหมดอาลัยตายอยากเลื่อนผ่านไปแล้วครั้งหนึ่ง งานฝีมือเนี่ยนะ จะไปทำอะไรกินได้ เธอคิดในใจพลางหัวเราะให้กับความคิดไร้สาระของตัวเอง แต่แล้วบางอย่างก็ทำให้เธอย้อนกลับมามองมันอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเธอสนใจงานฝีมืออะไรเป็นพิเศษ แต่เป็นเพราะหัวข้อที่เขียนกำกับไว้ว่า สร้างรายได้หลักแสนจากงานฝีมือ มีนาขมวดคิ้วด้วยความไม่เชื่อ บ้า น่าจะบ้าไปแล้ว เธอกดเข้าไปดูรายละเอียดด้วยความอยากรู้แกหมั่นไส้เล็กน้อย ค่าเวิร์กช็อปก็ไม่แพงอย่างที่คิดแฮะ แต่จะคุ้มเหรอ เสียงในใจเธอกระซิบ แต่ก็มีบางอย่างที่จุดประกายเล็กๆ ขึ้นมาในใจที่มืดมิดของเธอ ถ้าลองดูจะเสียหายอะไรล่ะ ด้วยความลังเลและเงินเก็บก้อนสุดท้าย มีนาตัดสินใจลงทะเบียนเรียนเวิร์กช็อปนั้น เธอไปถึงสถานที่จัดเวิร์กช็อปด้วยความรู้สึกประหม่าปนตื่นเต้นเล็กน้อย ภายในห้องมีผู้คนหลากหลายวัยกำลังตั้งใจประดิษฐ์ประดอยชิ้นงานของตัวเอง กลิ่นดินเผาและกาวอ่อนๆลอยคละคลุ้งไปทั่วห้อง มีนามองไปรอบๆ ด้วยความรู้สึกแปลกแยก เธอไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ในขณะที่คนอื่นๆ เริ่มลงมือทำอย่างคล่องแคล่ว มีนายังคงนั่งมองอุปกรณ์ที่วางอยู่ตรงหน้าอย่างงงๆ นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่นะ เธอคิดในใจ เสียงหัวเราะคิกคักจากเพื่อนร่วมชั้นทำให้เธอรู้สึกอายเล็กน้อย เธอพยายามจะบิดลวดให้เป็นรูปร่างตามที่ครูสอน แต่ดูเหมือนลวดเจ้ากรรมจะไม่เป็นใจเอาซะเลย มันบิดเบี้ยวไปมาจนแทบจะกลายเป็นขยุกขยุย โธ่เอ้ย ยากอะไรขนาดนี้ เธอพึมพำกับตัวเองด้วยความหงุดหงิด ครูสอนสังเกตเห็นท่าทางทุลักทุเลของมีนา จึงเดินเข้ามาให้คำแนะนำอย่างใจเย็น ไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเองค่ะ คำพูดที่อ่อนโยนของครูทำให้มีนาใจชื้นขึ้นมาบ้าง แม้จะดูแก้แกงๆ แต่เธอก็ยังคงไม่ยอมแพ้ พยายามทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะสำเร็จ วันเวลาผ่านไปมีนาใช้เวลาว่างหลังเลิกงานทั้งหมดไปกับการฝึกฝีมือ เธอเริ่มต้นจากงานชิ้นเล็กๆ ที่ดูไม่ซับซ้อนนัก บางครั้งก็ทำพัง บางครั้งก็รู้สึกท้อแท้ จนอยากจะโยนทิ้งไปให้พ้นๆ แต่ภาพกองบิลที่บ้าน และรอยยิ้มของพ่อแม่ที่รอคอยการกลับไปเยี่ยมของเธอ ก็เป็นแรงผลักดันให้เธอไม่ยอมแพ้ ในช่วงแรกๆ ผลงานของเธอยังดูไม่เป็นโล้เป็นพายเธอ นี่มันคืออะไรอ่ะ เธอหัวเราะกับความไม่สมบูรณ์แบบของชิ้นงานตัวเอง แต่มีนาเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ เธอเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง และค่อยๆพัฒนาทักษะของตัวเองขึ้นทีละน้อย จากที่เคยจับคีมแล้วมือสั่น ตอนนี้เธอกลับสามารถบิดลวดให้เป็นรูปร่างต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่ว สายตาของเธอจดจ่ออยู่กับชิ้นงานตรงหน้าอย่างไม่กระพริบ เธอเริ่มมองเห็นความงามและคุณค่าในงานที่เธอสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง และในที่สุดวันนั้นก็มาถึง วันที่เธอสามารถสร้างสรรค์เครื่องประดับชิ้นหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันเป็นต่างหูคู่เล็กๆ ที่ประดับด้วยลูกปัดสีฟ้าใส ระยิบระยับ แสงไฟส่องกระทบกับต่างหูคู่นั้นทำให้มันดูสวยงามจับตา มีนายกต่างหูขึ้นมามองด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจทำไม ได้แล้ว เธออุทานเบาๆ ความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดมลายหายไปในพริบตาเหลือเพียงความสุขและความสำเร็จที่อิ่มเอมในหัวใจ เมื่อมีนาเริ่มมั่นใจในฝีมือของตัวเอง เธอก็นึกถึงคำพูดของครูสอนที่ว่า งานฝีมือเหล่านี้สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้จริง ๆ เธอตัดสินใจที่จะลองเปิดร้านค้าออนไลน์เล็กๆ เพื่อขายผลงานของตัวเอง เธอศึกษาหาวิธีการสร้างเพจ Facebook Instagram และแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซต่างๆ ด้วยตัวเองอย่างขยันขันแข็ง ในตอนแรกเธอไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี ฉันจะถ่ายรูปยังไงให้สินค้าดูน่าสนใจนะ ฉันจะเขียนแคปชั่นยังไงให้คนอยากซื้อ คำถามเหล่านี้ผุดขึ้นมาในหัวเธอไม่หยุดหย่อน แต่มีนาก็ยังคงมุ่งมั่น เธอเรียนรู้จาก YouTube จากบทความออนไลน์ และจากเพื่อนๆในเวิร์กช็อปที่แนะนำเทคนิคต่างๆ การจัดแสงในการถ่ายภาพ การจัดองค์ประกอบภาพ และการเขียนบรรยายสินค้าให้น่าดึงดูดใจ มีนาเริ่มถ่ายรูปสินค้าของเธอด้วยความประณีต จัดวางเครื่องประดับแต่ละชิ้นบนพื้นหลังสวยๆ แล้วใช้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามที่สุด เอาละพร้อมแล้ว เธอกดปุ่มอัปโหลดรูปภาพ พร้อมคำบรรยายลงบนร้านค้าออนไลน์ที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยสองมือ และในที่สุดออเดอร์แรกก็เข้ามา เพียงไม่กี่วันหลังจากที่ร้านค้าออนไลน์ของมีนาเปิดตัว ออเดอร์แรกก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อ อูนมีนาคะสร้อยคอสวยมากเลยค่ะ ต่างหูคู่นี้ใส่แล้วเพื่อนชมกันใหญ่เลยค่ะ ข้อความรีวิวดีๆ จากลูกค้าทำให้มีนาใจฟู เธอแทบไม่เชื่อว่างานฝีมือที่เธอทำด้วยความรักจะได้รับผลตอบรับดีขนาดนี้ จากที่เคยนั่งหงอยเหงาอยู่คนเดียว ตอนนี้มีนาต้องวุ่นวายกับการแพ็คของ ตอบข้อความลูกค้า และจัดการออเดอร์ที่เข้ามาไม่หยุดหย่อน โต๊ะทำงานเล็กๆ ที่เคยเต็มไปด้วยกองบิล ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยกล่องพัสดุ ซองกันกระแทก และเทปกาว มีนายิ้มแก้มปริขณะบรรจุเครื่องประดับแต่ละชิ้นลงในกล่องอย่างประณีต เธอผูกริบบิ้นเล็กๆ และเขียนโน้ตขอบคุณด้วยลายมือตัวเองลงไปด้วย หวังว่าลูกค้าจะชอบนะคะ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ความสุขที่ได้เห็นลูกค้ามีความสุขกับผลงานของเธอ เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ และยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เธออยากทำสิ่งดีๆ ออกมาอีกเรื่อยๆ ชีวิตของมีนาตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอไม่ได้รู้สึกว่ากำลังทำงานหนักอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังทำในสิ่งที่รัก และที่สำคัญมันสร้างรายได้ให้เธอได้อย่างเหลือเชื่อ ความสำเร็จของมีนาไม่ได้หยุดอยู่แค่การขายออนไลน์ เธอเริ่มได้รับคำชวนให้ไปสอนเวิร์กช็อปงานฝีมือในที่ต่างๆ ตั้งแต่ร้านกาแฟเล็กๆ ไปจนถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำ มีนาตื่นเต้นและดีใจมากที่ได้รับโอกาสนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าวันหนึ่งฉันจะได้มาเป็นครูสอน เธอคิดในใจ พลางยิ้มให้กับตัวเอง วันนี้มีนากำลังยืนอยู่หน้ากระดานไวท์บอร์ดในห้องเวิร์กช็อปที่สว่างไสว เธออธิบายเทคนิคการทำเครื่องประดับ ให้แก่นักเรียนกลุ่มใหม่ที่นั่งฟังอย่างตั้งใจ มีนาพูดด้วยความมั่นใจและกระตือรือร้น เธอใช้มือประกอบท่าทางเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้น เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย ขอแค่เรามีความตั้งใจและไม่ยอมแพ้ เธอพูดพร้อมกับรอยยิ้ม นักเรียนบางคนกำลังจดบันทึก บางคนกำลังลองทำตามที่เธอบอก มีนาเดินไปรอบๆห้อง ให้คำแนะนำและแก้ไขข้อผิดพลาด ให้นักเรียนแต่ละคนอย่างใกล้ชิด ความรู้สึกที่ได้เห็นนักเรียนของเธอสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองได้สำเร็จ เป็นสิ่งที่เติมเต็มความสุขให้กับมีนาอย่างมาก เธอไม่ได้แค่สร้างรายได้ให้กับตัวเองเท่านั้น แต่เธอยังได้ส่งต่อความรู้และแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอีกด้วย จากสาวน้อยที่เคยนั่งก้มหน้าอยู่กับกองบิล ตอนนี้มีนาได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านงานฝีมือ และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จ เธอได้รับเชิญไปพูดในงานสัมมนาต่างๆ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์และแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ วันนี้มีนากำลังยืนอยู่บนเวทีขนาดใหญ่ ชุดเดรสสีเรียบหรูขับให้เธอสง่างามยิ่งขึ้น เธอถือเครื่องประดับชิ้นหนึ่ง อกที่เธอสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจในมือ แสงสปอตไลท์ส่องกระทบตัวเธอ ทำให้เธอดูโดดเด่น เป็นสง่า ท่ามกลางผู้ฟังจำนวนมากที่นั่งมองเธออย่างตั้งใจ ดิฉันเคยคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย ไม่มีพรสวรรค์ ไม่มีความสามารถพิเศษใดๆ มีนาเริ่มต้นเรื่องราวของเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลัง แต่ในความมืดมิดนั้น งานฝีมือเล็กๆเนี่ย ล่ะคะ ที่เป็นเหมือนแสงสว่างนำทางให้ดิฉันได้พบกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เธอเล่าถึงเส้นทางที่ผ่านมาอย่างเปิดเผย ตั้งแต่ความท้อแท้สิ้นหวัง ไปจนถึงความมุ่งมั่นพยายาม และในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ คำพูดของมีนาเต็มไปด้วยความจริงใจ และพลังแห่งแรงบันดาลใจ ผู้ฟังตบมือดังกึกก้องเมื่อเธอพูดจบ หลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้งใจ นาไม่ได้เพียงแค่ประสบความสำเร็จทางการเงินเท่านั้น แต่เธอยังได้ค้นพบคุณค่าในตัวเอง และได้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนกล้าที่จะเริ่มต้นสร้างฝันของตัวเอง ชีวิตของมีนาในวันนี้ ช่างแตกต่างจากวันวานอย่างสิ้นเชิง เธอไม่ได้อยู่ในห้องเช่าแคบๆอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เธอมีบ้านเป็นของตัวเอง มีห้องทำงานส่วนตัวที่กว้างขวาง และตกแต่งอย่างสวยงาม มีนามักจะนั่งทำงานในห้องนี้อย่างสบายใจ เธอกำลังดูตารางสรุปรายรับรายจ่ายบนคอมพิวเตอร์ ตัวเลขสีเขียวที่พุ่งขึ้นสูง แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของธุรกิจงานฝีมือของเธอ เงินก้อนนี้เอาไปให้พ่อกับแม่ไปเที่ยวดีกว่า เธอคิดในใจพลางยิ้มกว้างบนโต๊ะทำงานของเธอ มีกรอบรูปใบหนึ่งตั้งอยู่ เป็นรูปถ่ายของพ่อกับแม่ ที่กำลังยิ้มกว้างอย่างมีความสุข มีนาจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่พ่อแม่ยิ้มแบบนี้ ก็คือตอนที่เธอบอกว่าจะกลับไปเยี่ยมพร้อมเงินก้อนโต เธอไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอีกต่อไปแล้ว แล้วมีนาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ เธอมีเวลาไปออกกำลังกาย ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุด เธอมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น เธอสามารถพาพ่อแม่ไปเที่ยวในที่พวกเขาอยากไป ซื้อของขวัญที่พวกเขาใฝ่ฝันมานานได้ โดยไม่ต้องคิดมาก ชีวิตของมีนา มีความสุขและสมบูรณ์แบบ อย่างที่เธอไม่เคยกล้าฝันถึงเลย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ใหญ่ที่จุดเริ่มต้นมาจากเวิร์กช็อปงานฝีมือเล็กๆ และความมุ่งมั่น ที่ไม่ยอมแพ้ของเธอเอง เห็นไหมครับทุกคน เรื่องราวของมีนาเป็นเครื่องยืนยันว่าโอกาสทางการเงินอยู่รอบตัวเราเสมอ เพียงแค่เรากล้าที่จะลองเปิดใจ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ใครจะไปคิดว่างานฝีมือเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม จะสามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งให้ดีขึ้นได้ขนาดนี้ ผมหวังว่าเรื่องราวของมีนาจะจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คนที่กำลัง อังท้อแท้สิ้นหวังนะครับ คุณเองก็สามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้พื้นฐานหรือไม่ก็ตาม การเริ่มต้นเรียนรู้งานฝีมืออาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินของคุณก็เป็นได้ อย่ารอช้าอีกต่อไปลงมือทำตั้งแต่วันนี้ และถ้าคุณชอบเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ หรืออยากเรียนรู้เทคนิคการสร้างรายได้อื่น ๆ ที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่อง Unlock Easy Money ของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพทางการเงินของตัวเอง หรือถ้าคุณมีคำถามหรืออยากแบ่งปันเรื่องราวความสำเร็จของคุณ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ